สุขสันตวันนี้ค่ะน้อมนำบุญมาฝากขออุทิศส่วนกุศลให้กับบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงกัล,ลยาณมิตรทุกคนอีกทางเจ้ากรรมในเวรสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้สาธุสาธุนันโม